The Dark Room เมื่อกี้เจอ ไฟดับครับหมดไฟมืด มืดซะด้วย ขอหาหลอดไฟถ่านไฟมีไหม ถ่านไฟฉายให้ฉันหน่อย มีปะ ชิบหายแล้วมืดแล้ว กูมองไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นคือไม่เห็นจริงๆครับ ไม่เห็นเลยอ่ะ มันมีวิธีปะมีสูตรโกงปะ ต้องมีสูตรโกงดิ ปรับ brightness ไง ได้ปะ ปรับ brightness สุดๆ brightness ได้ปะ นี่ไง brightness สว่างขึ้นมานิดหนึ่ง อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ย นั่นมันอะไรอ่ะ แกอย่าเข้ามานะแกอย่าเข้ามาแกอย่ามายุ่งกับฉัน ว้ายหลบหลบหลบเลี้ยวผีทางออกอยู่ไหน เปิดไฟไง อะไร ฉันอยู่ในความมืดไม่ได้ใช่ไหม ฉันอยู่ในแสงสว่างใช่ปะ อะไรอะ อุ้ย มันใช่มีดเหรอ หมดแล้วอะไม่มีถ่านอะ ไม่มีถ่านเหลือเลยอะมืดตึ๊ดตื้อสู้อะไรมันได้ มี ของก็หมดแล้วไป
Shit. If I step
ตาย มันมีไฟฟ้าช็อตเหรอ ทางไหนวะ ห้องอะไรอะ โอ้ my god โคตรมืดเลย ขอถ่านให้ฉันหน่อย ไม่เหลือถ่านให้เลย โอ้ my god โคตรมืด โอเค อะไรวะเนี่ย มีถ่านขอไปได้ปะเอาไปด้วย โอเค สวย อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวไปด้วย ถือไป ไฟสติ๊ก ต้องหา power นี่ไงเจอละ ถือไปก่อน ผีเมื่อกี้มันอยู่ไหนวะ หายละ สวย อะไรของแก แกอยู่ไหน แกแสดงตัวมาสิ จะมีไฟนะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอย่า อะไรวะ เดี๋ยว สวิตช์ก่อน
This'll cut the power, but that means all the lights are gonna be off.
ไฟดับแล้ว โอเค อุ้ยมันมาแล้วอ่ะเปิดไฟโชว์เลย อุ้ยผีมา มันอยู่กับฉัน ปิดไฟก่อน ไฟโชว์ ทางนี้แหละจำได้ใช่วะ โอ้เช็ด ทางไหนอะ อุ้ยมันไปทางไหนวะ ทางนี้ปะ มันต้อนรับเราอยู่ปะ Holy shit ทางน้ำหลากโอเคสวย กูหนีละกูหนีละโอ้โห โอ้ my god น่ากลัวมาก โอ้ย โคตรสว่างเกินไปเมื่อกี้มันมืดเกินไปอันนี้สว่างเกินไปปรับ brightness เหลือ1ครับเท่าเดิมเนาะโอเค let's go ได้ยินเสียงกระซิบ นี่ก็มันก็ backroom ชัดๆเลยอุ๊ อะไรลอยอะไรเกิดขึ้นมาได้ ก็ไม่รู้นะฮะ เหมือน backroom นี่หว่า เหมือนให้หาอะไรสักอย่างนะครับนี่ประตูนี้ปะ ประตูนี้ปะ ไปไม่ได้ครับ โอ้ my god โคตรกว้างใหญ่ไพศาล เสียงอะไรอ่ะ อุ้ย อะไรวะ ไปไหนอะ แว่นกันตา อะไรสักอย่างโอเด็ก มันมีตัวอธิบายด้วยนะครับมันมี ARC 216 อะไรด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผม แคปไว้ก่อนเดี๋ยวผมก็ไปอ่านข้อมูลแล้วกันนะ โอเค อะไรก็ไม่รู้ฮะนี่เราไปไหนเนี่ย เราเข้าไปได้ปะ ไปต่อครับ จุ๋ม ไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่อุ๊ย อะไรอะ โดนผีเหรอ อุ๊ย ตัวอะไรไม่รู้ ไปละ โอ้โหน่ากลัวเลยเนี่ยเกมนี้น่ากลัว น่ากลัวมากอะ เพื่อนกันฮะ เพื่อนกันเขาทำแบบนี้เหรอ เพื่อนฉัน หาเพื่อนให้เจอ ทางนี้ไหลลงมา ว้าย ว้ายตัวอะไรอ่ะ ฮะ Fail to generate map โอเคกลับมา น่ากลัว อ้าว no signal to room ตาย <laughs> ตายซะงั้นแบบหายใจไม่ออก ต้องหาทางปิดประตูนี้แน่ๆเลยฮะต้องหาทางปิดไอน้ำนี้ ต้องไปหาแบบว่าสวิตช์ปิดนะ โอเคด่านมันสุ่มเรื่อยๆนะ ฉันได้ยินเสียงมันกระซิบ ผิวปาก อุ้ย นี่แน่จ้องฉันจ้องแกก่อน อะไร เสียงยังไม่หายไปอีกเหรอ โอ้โห มันจัดเต็มจริงๆฮะ เกมนี้ ผมก็นึกว่าแบบ Backroom ทั่วไป ปกติผมเล่น Backroom มันไม่เคยเจอผีนะ ข้างในเนี้ย มันจะแบบว่าให้เราค่อยๆหาทางออกมากกว่านะ อันนี้มีทั้งผีด้วย แล้วก็หาทางออกด้วย โอ้โห โคตรหลอน เฮ้ย อะไร อ๋อ ตกใจ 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 คิดไปเองเนาะ คิดไปเองเนาะ อะไรลอยได้อะ หมอนเนาะ เอ้า ตาย จมน้ำ generate ใหม่ let's go โอเค go ตึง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  ต้องซูมมองหาเพื่อนก่อนเพื่อนอยู่ไหม เพื่อนแอบอยู่หลังเสาหรือเปล่า ไปทางนี้บ้างดีกว่า สีเขียวว่ะ อุ้ย เจอแล้ว ที่ดำน้ำ ไปได้แล้ว ทางน้ำลึก สวย เพื่อนปะ เพื่อนจ้องอยู่นั่นน่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย ทำไงอ่ะ โอ้ย ไอ้งู ไอ้งู ไอ้เป็นงูอ่ะ น่ากลัวเนี่ย เดี๋ยวละ เอ้า ตายอยู่ดี อะไรวะ โอ้ งงอ่ะ เฮ้ย บรรยากาศมันใช้ได้เลย เหมือน The Pool Room เนี่ยมันต้องหาไอ้หน้ากากก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ไปหาไอ้ตัวที่มันสามารถแบบปิดที่ดำน้ำได้ปะ มันต้องหาสองอย่างนะฮะ แต่ก็จะมีตัวป่วนเนี่ย โอ้ my god อีเพื่อนมันมาแล้ว อุ้ยเจอเพื่อนละ เพื่อนปะ ลงไปไหนอะลงไปไหน โอ้สัญญาณอีกแล้ว เรียบร้อย โอ้โห สีเหลืองไปไหน เหมือนจะต้องหาสไลเดอร์สีเหลืองสีเขียวอย่างงี้ป่ะก็ค่อยหาสไลเดอร์ไป อันนี้ไปทางไหนเนี่ย เหมือนจะเป็นสไลเดอร์สีขาวที่ก็จะลงมาฝั่งไอ้ทางออกนี่นะ ใช่ไหม อุ้ย อีเพื่อน นี่แกมายืนตรงนี้เลยอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่เลิกลักใช่ไหม ประตูทางประตูดำไปไหน อะไร โน้ตอะไร โน้ตเอียง ฮะ มันอยู่ไหนว้าย อยู่หน้าผีอยู่นี่เหรอ ไม่อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน โอ้โหไปไหนวะเนี่ย ไม่ใช่ไปไหน งั้นไปทางประตูยาวแล้วกันครับ รู้ว่าเสี่ยงแต่ก็ต้องไปฮะ ดาดาดีดาดา บนล่าง เขียวเจอเขียวแล้วเจอเขียวแล้วเจอเขียวแล้ว อะไร shit เจอแล้ว อะ หน้ากากหาย ได้หน้ากากมาแล้วนะ แต่ว่าจะไปไหนต่อในประเด็น เมตตาด้วยครับเมตตาผมด้วยครับ เมตตาผมด้วยครับ ไฟเปิดเฉยเลย ผมยังดำน้ำไม่ได้ใช่ไหมผมต้องไปหาที่ติดสติกเกอร์อะไรสักอย่างใช่ไหม อีน่ากลัวเดี๋ยว มันมีทางที่เรายังไม่ได้ไปนะ ตรงนี้ปะ Danger Level 3 โอ้โหตายละ ว่ายกดผิด เพื่อน สีฟ้านี่ไม่ได้ไปปะ เออสีน้ำเงินยังไม่ได้เคยไปนะ ไปก่อนครับวู้ฮู้ เจอ นี่ไงเจอคีย์การ์ด แจ๋ว เราก็แค่หาไอฝั่งไอล็อกเกอร์ที่จะไปตรงนั้นต่อนะ เพื่อน เจอแล้ว Holy shit วิ่งไปเลยอย่าไปสน วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย โอ้ย กูตายก็ไม่นะ ได้การ์ดมาแล้วโอเคได้การ์ดกับไอ้นี่มาแล้วงั้นก็หาแค่ทางไปต่ออย่างเดียวครับ คือถ้าเราเจอเพื่อนอย่าไปยุ่งกับมันโอเค อย่าไปยุ่งกับเพื่อน ก็พอครับ ตอนนี้หาเครื่องนะ หาเครื่องเปิดน้ำใช่ปะ ผมจำได้ว่ามันอยู่แถวแถวไอ้ทางที่มันเป็นทางมืดๆอ่ะ เดินเดินไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวก็เจอนะ คิดอย่างนั้น อะไรอะคอยเหรอ ก็คือถ้าเจอเพื่อนให้เราหลบนะ อย่าไปยุ่งกับมันก็คือไปทางอื่น โอเค let's go เดี๋ยวโอเคเป็นเกมที่ผมไม่ค่อยจะพูดหน่อยนะเพราะว่าผมกลัวมากเลยนะ ผมกลัวแบบว่า Backroom มีผีเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วไงทุกคนคือมันน่ากลัวมากนะ เดี๋ยวอีเพื่อนมาอีก อีเพื่อนอย่ายุ่งกับฉันนะ อยู่แถวนี้แหละ เนี่ยแถวนี้แหละ section นี่แหละ ไม่ใช่ เดี๋ยวแล้วนี่ไง โอเค โอเคสวย มันทำเป็นบันได Umbrella Resident Evil ไปได้ อุ้ยที่ไหนอะ อะไรวะ อะไรอะ โอ้ my god กูแตก โอ้ my god นี่ไปเดินไม่เป็นไรปะ รอดแล้วปะ อ๋อเราใส่หน้ากากแล้วเรารอดแล้วครับ โอเคเข้ามาเลยสบายสบายนะ เข้าใจแล้วก็คือตอนนี้เรามีหน้ากากแล้วนะ แค่ว่าไปเปิดสวิตช์แล้วก็กลับมาทางเดิมนะครับ โอเคไปกันต่อนะฮะ ยาวๆกันไปครับ นี่แล้ว เดี๋ยวกลับอย่างไวๆ โอเคสวย ไปห้อง โอเค มันอยู่ไหนอะหลังแล้วปะ โอ้ผมตายก่อนแน่เลย ว้ายเจอกันหมดเลยกูตายกูโดนลุม <laughs> มันลุมแบบนี้กูแตก โอเคตอนนี้มันง่ายมากเลยแต่ว่ามันยากอะ แล้วมันก็ยากไปในตัวด้วยแหละ แบบว่าไม่รู้จะไปยังไง <sighs> โอเค อ่ะ ไอเทมมันยังอยู่เหลือล่าสุดนะครับ อุ้ย ไม่ใช้อะ หยิบได้ปะ ถ้าเจอเพื่อนก็คือหนี เห็นแล้วสวย รีบไปรีบกลับดีกว่า แล้วก็หลอกล่อมันอยู่เนี้ย รอมันขึ้นมาก็ไล่ลงไป ดีกว่าไหม ยากอ่ะ อ่ะโอเคทุกคนThe Classroom ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามาต่ออีกทีนึงอาจจะเป็นไลฟ์แล้วนะ อันนี้ก็มาลองเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนละกัน ถือว่ายากมากๆเลยนะครับยังไงขอบคุณทุกคนมากที่แนะนำเกมนี้กันมาครับ ฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามไว้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ